มาแป๊บเดียวนี่ให้กลับบ้านเลยเหรอ
ครับผมเจอแล้วรอเล่นรอเล่นรอเล่น
โอ้โหนะฮะ นะครับวันนี้นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเราทั้งสองคนเป็นคนบ้านเดียวกัน
ครับผม ครับผมเป็นคนเชียงใหม่เหมือนกันนะครับผม
นะครับ นะฮะเป็นคนเชียงใหม่ครับผมเป็นคนภาคเหนือนะครับวันนี้ก็
ครับ ภาคเหนือภาคเหนือตำบล
ตำบลครับเกือบเลยนะครับเกือบออกไปนอกแล้วครับ
เกือบ เชียงใหม่กับเลยมาได้ใกล้กันครับ
อ๋อครับครับเอาไปได้พ่องครับช่วงนี้สบายดีเนาะ
ครับผม ผมว่าเราพูดกลางดีกว่าครับผม เดี๋ยวหลายๆท่านฟังไม่เข้าใจนะ
ครับวันนี้ก็เราก็อยู่ในงาน Sport Expo นะครับ 2016 นี้นะครับ
นี่
นี่เลยด้านหลังเลย
พูดเป็นภาษาอังกฤษนิดนึง
เอาภาษาอังกฤษเอาบิ๊กเลยบิ๊กถนัดเลยครับภาษาอังกฤษ
Thailand International Sport Expo
Expo 60
6 2016
ทั้งที่60
ครับผมเวลาอ่านต้องอ่านเป็นสองคำนะฮะครับผม
ต้องสองคำใช่ไหมถึงจะเป็นว่า international
ใช่ครับผมนะ
นะครับก็ภายในงานนะครับก็เนี่ยครับมีสิ่งดีๆมอบให้คุณไม่มีศิลปินมาร้องเพลงแล้วก็มีโชว์ดีๆมาให้ทุกท่านได้ดูกันและที่สำคัญนะครับมีอะไรอีกครับบิ๊กครับ
ครับผม อยากจะบอกว่าเสียเหงื่อให้กีฬานะฮะ
อะไรเดี๋ยว
เสี
เอาใหม่เสียเหงื่อให้กับกีฬา
ยเหงื่อให้กับกีฬานะฮะดีกว่าเสียน้ำตาให้ผู้หญิง
อ๋อ
นะฮะแต่ว่า อ้นนี้ส่วนใหญ่จะเสียน้ำตาให้กับผู้ชายนะครับ
นะฮะเสียเงินให้กับผู้หญิงส่วนใหญ่ครับผม
โอ้โหนี่ไง <laughs> นะไปฟังเพลงต่อเลยดีกว่าผมว่า
โอเคครับวันนี้ก็มีเพลงพิเศษมามอบให้กับแฟนๆด้วยครับฟังเลยครับ
ครับผม ครับ
จริงๆพวกเราเป็นคนซมซานครับผมนะฮะไม่ค่อยมีที่ไปฮะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับ
ไม่ใช่
กีตาร์สักหน่อยไหมบิ๊ก
นะ
เอากีตาร์สักหน่อยไหม
อยากได้เหมือนกัน
ขอเสียงหน่อยแล้ว สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะฮะ ขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยที่ตื่นเช้ากันนะครับ
เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยรอทุกคืนโอ้ย หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เธอแต่ฝันลมลง ก็ลองชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจเต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธ ไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เธอ เวลาที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน
เสียงอยู่ไหน
เห็นพวกผมเป็นไม่ได้เลย จะบอกว่าวันนี้พวกบอกว่าอยากจะได้รองเท้าแตะสักคู่นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเดินไปดูเองไม่ต้องคว้างขึ้นมา
โอเคครับ ไม่เอาขว้างนี่ไม่เอาขว้าง นะครับ
ซมซานครับวันนี้เราซมซานจริงนะฮะ
ก็
ร้องได้ช่วยกันร้องด้วยแล้วกันนะครับ
โอเคไหม ตอนต่อไปโอเคนะ
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอ ส่งยิ้มมา โอ้ย เหมือนดังโลกนี้สดใส ขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน เธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยเธออย่างนี้เลย ให้คอยนานนานมันสงสารรู้ไหมเอ่ย เธอทำเฉยฉันเองจะบ้า ตาย อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เธอ เวลาที่เธอส่งยิ้มมา โอ้ย เหมือนดังโลกนี้สดใส ขึ้นทันตา
คนนี้เขาร้องเพลง
ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน
ขอเสียงคนซมซานหน่อยเร็ว
สาย สารโรจน์เชียงใหม่เจอกันนะครับ
โซโล่โซโล่ ท่อนนี้ต้องให้บิ๊กเขาเลยนะครับ เน่
เสียดายมากเลยวันนี้ไม่ได้เอากีตาร์มา
นะ ทันไหมทันมือใช่ไหมครับแน่นอนเลย ขอเสียงปรบมือให้กับพวกเราด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ซมซานนะเพลงนี้
ผมนึกว่า